สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าไอเดียนะครับ ขายดีของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เอาเป็นว่ามีแจกธุรกิจด้วยนะทำเงินได้เป็นแสนเลย แล้วก็ต้นทุนแถวสำเพ็งในประมาณ หนึ่งร้อย บาท ขายได้เกือบพันนะฮะ อันนั้นจะอยู่ประมาณกลางๆคลิปนะฮะ รอดูกันไปนะครับผม แล้วก็สินค้าที่ขายได้ขายดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างของคลิปวันนี้นะฮะ ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับเพื่อนๆ มีคอร์สนะฮะ คนไหนทำไม่เป็นแต่อยากทำนะฮะ สอบถามได้ มีทั้งแบบเรียนแบบดูคลิปวิดีโอ เรียนแบบตัวโตจับมือทำนะครับ สนใจสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ at at oatonline หรือนี่เลย คลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ ติดต่อคุยกันได้เลยนะครับ อ่ะ มาเลยฮะ ตัวแรกนะครับ เป็นหนู หนู อืม เป็นหนูนะฮะ หนูตัวนี้นะฮะ ขายบน eBay ได้ถึง ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ อือหือ ผู้ขายลงไป ห้า ชิ้นนะครับ ขายไปได้แล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ช่วงนี้เงินบาทล่าสุดที่ผมดูทีวีเมื่อเช้านะฮะ สามสิบสาม บาท แต่เอาเป็นว่าเราก็แลกที่สักได้สัก สามสิบสอง บาทนะฮะ เพราะนี่มันไม่มีอัตราให้ก็มานั่งกดกันเองนะครับ อ่ะ สามสิบสอง คูณ ห้าสิบเก้า อ่ะ หกสิบ ไปแหละ คูณ หกสิบ นะฮะ ส่งฟรี อ้าว คูณ หกสิบ ปั๊บ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อืม ชิ้นแรก ชิ้นแรก ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับหนูนะฮะ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์อยากได้เฉลยตัวนี้นะฮะ หนูอะไรขายได้ตั้งเกือบ สองพัน นะฮะ หักค่าส่งไปกำไร บอกเลยว่าใช้ได้ อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ยู หนึ่ง นะครับ อ่ะ ไปต่อเลยนะฮะ สินค้าตัวที่สองขายได้ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า ค่าส่งอีก สิบแปดจุดห้า อืม เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับปวดหัวนะครับ เป็นของปวดหัว เออ นะฮะ ขายได้เท่าไหร่ ทำไมช่วงนี้ eBay ไม่แปลงเงินให้ผมเลยเนี่ย หกสิบสี่จุดเก้าเก้า นะฮะ บวกกับ สิบแปดจุดห้า จุดห้า นะฮะ แล้วก็คูณ สามสิบสอง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อือหือ ธุรกิจเกี่ยวกับปวดหัวนะ ราคาดีนะฮะ โอ้โห และที่สำคัญ ขายไปแล้ว สี่โซด้วย นี่คือโซละเอาตีไป สองพันหกร้อย สี่ชิ้นหมื่นหนึ่งละ อ่ะ ได้ตังค์หมื่นหนึ่ง เออ เอาสิ เออ นะฮะ ธุรกิจเกี่ยวกับปวดหัว ลองไปหาดูนะฮะ ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง ลองหาสินค้าแก้ แก้เรื่องปวดหัวดูนะครับ ช่วยคุณได้นะฮะ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ขยันอยากลงขายอะไรพวกนี้บน eBay ก็ขอโค้ดได้ที่ อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี สอง นะครับ อ่ะมาบิ้วกำลังใจกับเพื่อนๆหน่อยนะฮะขยันหาสินค้านะครับ วิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword นะฮะดูตัวอย่างเพื่อนๆที่ทำได้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ขยันลงวันละชิ้นสองชิ้นนะครับคุณสามารถสร้างยอดขายแสนได้ภายในเดือนสองเดือนเลย จริงๆนะแต่ต้องมาถูกทางนะหาของเป็นนะครับแล้วก็วิเคราะห์ keyword เป็นเพราะว่า keyword เนี่ยสำคัญจะทำให้ลูกค้า search เจอเรานะครับแต่ถ้าเกิดของดีแต่เกิดคนหาไม่เจอ search ไม่เจอก็ขายไม่ได้นะ อืม อ่ะไปต่อกันเลยนะฮะ ชิ้นที่สามเป็นอะไร ธุรกิจนี้ขายได้ถึงร้อยเหรียญเอาง่ายๆเลยฮะ สามพันสอง สบู่ครับ สบู่อีกแล้วนะที่หลังๆที่ผมมีสบู่มาเยอะเหมือนกันนะ นะฮะสบู่เนี่ยเขาเพิ่งลงไปเลยนะฮะ สามสี่ ชิ้นนะครับขายไปแล้วหนึ่งชิ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับขายได้ สามพันสองร้อย ฮะสบู่ สบู่สบู่จริงๆนะเออสบู่จริงๆนะซูมยังไงก็สบู่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมสบู่สบู่อะไรเออสบู่นะฮะ สบู่อืมดูสิทำกันได้นะฮะอ่ะสำหรับคนที่ขยันนะครับอยากให้โค้ดเฉลยโค้ด อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ยู สาม นะครับ อ่ะไปที่ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ขายได้ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ส่งฟรีนะครับ อะไรเอ่ยน้ำมันโอสถทิพย์ สรรพคุณแก้อัมพาตมีอาการนี่คือเขาถ่ายรูปจริงๆเลยนะขายฝรั่งเนี่ยนะฮะ ผมว่าอาจจะเป็นคนไทยซื้อก็ได้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขายไปแล้วสองชุดนะฮะสองโซหกสิบเหรียญอ่ะเอามากดเอก หกสิบไม่แปลงเงินให้ผมเลยนะ eBay หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับส่งฟรีสองเซตก็ขายได้เกือบ สี่พัน เห็นไหมรวมๆเนี่ยแค่ไม่กี่ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆขายได้กี่หมื่นแล้วเนี่ยในในในที่ผมแคปมาให้ดูเนี่ยนะ อ่ะอยากได้เฉลยนะครับเพื่อนๆขอเฉลยได้ที่โค้ด อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ที สี่ นะครับ ขยัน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 เดี๋ยวนะเหลือสองชิ้นโอเคเข้าธุรกิจนี้ดีกว่ามาดูธุรกิจนี้ผมไปเจอมา เดี๋ยวขอปิดตัวอื่นก่อน ทยอยปิดแป๊บนึงปิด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 เดี๋ยวภาพมันงงนะฮะ เออมาดูตัวนี้ธุรกิจนี้ชิ้นแรกขายได้ยี่สิบเก้าค่าส่งห้า ตัวนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแหละค่าส่งห้านะฮะและธุรกิจนี้นะของคนคนนี้นะในช่วงประมาณสองเดือนที่ผ่านมาขายได้สองร้อยชิ้นแล้วคุณดูราคาขายแต่ละชิ้นดิสองร้อยชิ้นนะ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่พันสอง สี่สิบห้าจุดเก้าเก้า สามสิบจุดเก้าเก้า ผมจะบอกนะต้นทุนคุณไปหาแถวสำเพ็งนะ เฉลี่ยร้อยนี้แล้วกันถูกกว่าร้อยก็มีมากร้อยนิดๆก็มีแต่ผมว่ามองไม่ถึงสองร้อยแน่ๆแล้วก็มันจะมีบางแหล่งที่ถูกกว่าสำเพ็งด้วยถ้าคุณหาแหล่งเป็นนะครับแต่ถ้าไปหาง่ายสุดก็สำเพ็งแหละนั่งสายแปดไปนะฮะ สิบเก้าจุดเก้าเก้าโอ้โหดูดิยี่สิบสามคือ หนึ่งอาทิตย์ไปสักสองอาทิตย์ไปครั้งก็ได้เออโควิดนะฮะแล้วก็ระวังปิดปาก เอาไอ้เนี่ยที่ฉีดสเปรย์ไปใส่ไปถึงร้านปุ๊บซื้อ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 ลงทุนแรกสักพันหนึ่ง จริงทำ keyword ดีๆเนี่ยขอเฉลยมาได้เลย นะฮะ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับนะฮะธุรกิจนี้ ยี่สิบสาม เมื่อก่อนพูดตรงๆนะผมก็ขายนะแต่พอพอมาอยู่แล้วนองนี่มันหายากจริงๆนะ แต่ขายได้ขายได้เรื่อยๆเลยแต่คนนี้ขายแพงกว่าผมอีกผมบอกเลย สุดยอดคนนี้สามสิบเดี๋ยวผมก็จะเอาเทคนิคนี้ไปขายบ้างเหมือนกันนะฮะไม่ต้องกลัวลูกค้าไม่ได้มีคนเดียวฮะ สามสิบหกจุดเก้าเก้า แล้วบอกว่าธุรกิจนี้นะคนอเมริกันชอบซื้อแต่ผมไม่บอกว่าลักษณะไหนแต่ถ้าเกิดใครมาถามต้องทักถามผมนะพี่โอ๊ตคนแนวไหนเหรอถึงถึงชอบซื้อแล้วคุณจะอ๋อทันทีเลยอ่ะนะถ้าทักมาขอนะครับสำหรับสมาชิก นะฮะเครื่องมือของโอ๊ตออนไลน์ก็ขอเฉลยมาได้นะครับตัวนี้แจ้งมาว่าขอเฉลยโค้ดอ่าสินค้าสองหนึ่งสามแล้วกันนะเพราะผมไม่ได้ตั้งโค้ดนะฮะ อืมยกยกให้ทั้งร้านนี่เลยแต่ว่าอย่าไปตัดราคาเขานะครับขายราคาเท่ากันบอกไว้ว่าลูกค้าเยอะมากนี่เขายังขายได้สองร้อยกว่าชิ้นเลยคุณขายไปขายราคาพอๆกันนี่แหละนะ รับรองฮะโคตรดีเลยธุรกิจนี้ทำเงินแน่นอนฮะ อ่ะ เข้าสินค้าชิ้นที่ห้ากันต่อไปนะฮะ เดี๋ยวปิดรูปก่อนปิดรูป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 เห็นไหมเยอะมากเลยเนี่ยขายได้ตั้งสองร้อยชิ้นแล้วก็ราคาเป็นพันทั้งนั้นเลยต้นทุนผมบอกเลยร้อยเดียว หักค่าส่งสองร้อยกำไรเจ็ดแปดร้อยเน็ตเน็ต โอ้โหเห็นแล้วแบบกระตุ้นอยากกลับไปสำเพ็งเลยอ่ะ แต่ช่วงนี้โควิดไปไหนกันลำบากนะฮะอ่าชิ้นนี้ขาย สี่สิบหกเก้าเก้า ส่งฟรีนะครับเสื้อ Fairtex อีกแล้ววันก่อนก็ Fairtex ขายได้ใครนี่อยู่แถวร้าน Fairtex นี่ก็ลองมาหาขายดูนะเสื้อ Fairtex นี่ขายได้เรื่อยๆเลยนะนะครับอืม อ่านี่แปลงไทยมาให้ พันห้าร้อย เพียวๆ พันห้าร้อย ฝรั่งยอมจ่าย เราซื้อเสื้อซื้ออย่างเงี้ยผมว่า พันห้าร้อย คนไทยก็คิดหนักนะอืม อ่ะขอเฉลยนะครับได้ที่โค้ด อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หก นะครับ อ่ะมาชิ้นต่อไปต่อต่อ สิบแปดจุดเก้าเก้า ราคาอาจจะไม่แรงมากนะครับแต่คืออะไร กระเป๋า คนไทยนะบางคนนะเอากระเป๋านี้มาขายทีสี่เหรียญห้าเหรียญผมบอกเลยค่าส่งยุคโควิดยังไม่ได้เลยนะแต่คนนี้เขาสร้างมูลค่าได้ดีมากนะครับขายได้ถึงห้าร้อยกระเป๋าวันนี้ผมต้นทุนไม่ถึงร้อยส่งสองร้อยกำไรสองร้อยเน็ตเน็ต อืม present ดีแล้วบอกเขาไม่ได้ขายได้ใบเดียวด้วยนะอืมบอกเลยว่าเจ๋งนะฮะร้านนี้ผมบอกเลยเก่งมากสามารถสร้างมูลค่าได้นะครับหกร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วก็ขายถึงสามโซไปแล้วสำหรับกระเป๋าลายนี้ ดูดิทำเงินไปเกือบ สองพัน บาท เห็นยังเพื่อนๆที่ผมพูด เลือกของให้เป็น หา keyword ให้เป็นนะครับ ขยันลงขาย ขยันลงขาย ถ้าคุณสามารถมีสินค้าบน eBay ได้ สองร้อย ชิ้นขึ้น ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณมาถูกทาง คุณหาของถูกทาง คุณทำเป็น keyword เป็นถูกทาง คุณจะมี รายได้ยอดขายเนี่ยเป็นแสนๆนะครับ ยุคโควิดนี้บอกเลยว่าบางคนบอกไม่รู้จะทำกินอะไรหากินอะไร ทำ eBay นี่แหละ เริ่มต้นง่ายแล้วก็ลงทุนน้อยด้วยบางสินค้าจับเสือมือเปล่าได้ด้วยนะครับ ขอให้ตั้งใจนะฮะ ยุคโควิดนี้เหนื่อยหน่อยนะฮะ ตั้งใจขยันทำต่อไปตั้งใจจริงหน่อยนะครับ อ่ะ ท้ายคลิปนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็สนใจเรียนก็บอกกันได้นะฮะ เราสามารถเรียนได้ทั่วไทยทั่วโลกเลยนะครับ คุยกันผ่าน Skype นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะฮะ ช่องทาง YouTube เรียนไม่เรียนไม่เป็นไรติดตามช่องผมหน่อยนะ เอาดูไอเดียของเป็นฟรีๆไปก็ได้นะฮะ แล้วก็ไปเริ่มทำ eBay เองก็ได้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางของ oatonline ใน YouTube นะฮะ เราจะเน้น YouTube เป็นหลักแหละ แต่ถ้าเจอช่องทางอื่นก็ติดตามได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จบคลิปแล้วครับ